ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพจะนำเนื้อหาสาระในพระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำมาเผยแผ่ให้เป็นข้อคิดข้อธรรมข้อสัมมาปฏิบัติ ต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ ต่อบรรดาญาติโยม พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ชื่อว่า ทีฆนขสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องเวทนาสาม เป็นของไม่เที่ยง เนื้อหาสาระในพระสูตรก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า เวทนาสามประการนี้คือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อทุกขมะสุขเวทนา เมื่อใดบุคคลได้ เสวยสุขเวทนา เมื่อนั้นเขาไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ไม่ได้เสวย อทุกขมะสุขเวทนา ได้เสวยแต่ สุขเวทนาเท่านั้น เมื่อใดบุคคลเสวย ทุกขเวทนา เมื่อนั้นเขาไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวย อทุกขมะสุขเวทนา ได้เสวยแต่ ทุกขเวทนา เท่านั้น เมื่อใดบุคคลเสวย อทุกขมะสุขเวทนาเมื่อนั้น เขาย่อมไม่ได้เสวย สุขเวทนา ไม่ได้เสวย ทุกขเวทนา ได้เสวยแต่ อทุกขมะ สุขเวทนาเท่านั้น สุขเวทนาไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไป และดับไป เป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไป และดับไปเป็นธรรมดา แม้อทุกขสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัย ให้เกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไป คลายไป และดับไป เป็นธรรมดา อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย สุขเวทนา ทุกขเวทนา และ อทุกขมสุขเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ อีกต่อไป เนื้อหาสาระเหล่านี้มาใน พระสูตร มัชฌิมานิกาย มัชฌิมาปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ข้อที่ 205 หน้าที่ 243 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม ได้รู้หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อญาติโยมจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ อาตมาภาพของหนูอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญ เจริญพร